การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บ สาม โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กร เพื่อการปฏิรูปกฎหมาย ที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.โดยสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับก็เป็นผู้นำเสนอกันให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องของการปรับการเปลี่ยนการเสนอกฎหมายโดยคปก.นะครับเป็นองค์กรหนึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในการเข้ามาช่วยภาคประชาชนในการปรับการเปลี่ยนกฎหมายให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมในปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาคุยกันในรายการวันนี้โดยผมยศพรพยุงสุวรรณรับหน้าที่ในการดำเนินรายการก็ต่อเนื่องจากเมื่อสองตอนที่ผ่านมานะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของภาคประชาชนมามองถึงแนวคิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยเฉพาะการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของภาคประชาชนนะครับแล้วก็มองไปถึงการผลักดันร่างกฎหมายของภาคประชาชนในตอนที่แล้วนะครับว่ากระบวนการที่ทั้งนักวิชาการอย่างอาจารย์วนิดาแสงสารพันธ์คณะนิติศาสตร์ม.กรุงเทพกับคปก.นะครับอย่างอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรได้ติดใจในประเด็นตรงส่วนไหนอย่างไรเกี่ยวกับกระบวนการการเข้าชื่อเสนอกฎหมายวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการถอดบทเรียนนะครับการเข้าชื่อเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชนมีหลายๆเคสครับที่น่าจะมาถอดบทเรียนกันแล้วก็มามองถึงความตั้งใจของภาคประชาชนตั้งใจจริงในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคแล้วก็ติดขัดไม่ถึงไหนสักทีหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างไรเชิญสองท่านมาร่วมรายการครับท่านหนึ่งคืออาจารย์ไพโรจน์พลเพชรยังอยู่กับเราในวันนี้นะครับกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับสวัสดีอาจารย์ไพโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือคุณสารีอ๋องสมหวังนะครับเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่หลายคนก็รู้จักกันดีนะครับสวัสดีครับคุณสารีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านโดยเฉพาะอาจารย์ไพโรจน์อยู่กับเราเป็นตอนที่สามแล้วนะครับ มาคุยกันนะครับมาถอดบทเรียนกันสักนิดหนึ่งมีหลายๆเคสครับที่น่าจะ มีติดขัดนะครับเรื่องของการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของภาคประชาชนยังอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามหรือว่ายังมีขั้นตอนที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับถามอาจารย์ไพโรจน์ก่อนครับในในมุมคปกเนี่ยนะครับอาจารย์เรื่องของการผลักดันกฎหมายต่างๆเข้าสู่สภามีหลายๆกฎหมายอย่างเช่นเรื่องของการตั้งองค์การนะครับอิสระคุ้มครองผู้บริโภคตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเอ็ด นะครับ ที่ผ่านมาครับอาจารย์มีปัญหาและอุปสรรคยังไงไหมครับอาจารย์ในการผลักดันกฎหมายในลักษณะนี้
เอาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับที่ที่เรียนคือขั้นตอนการเข้าชื่อนะครับคราวที่แล้วได้คุยไปแล้วก็คือว่า
ครับ
เนื่องจากเราต้องใช้หลักฐานสองอย่าง
อืม
สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ก็คือบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านครับ
อันนี้เป็นความยุ่งยากอย่างมหาศาลลงทุน
โดยเฉพาะสำเนาทะเบียนบ้าน
ถูกต้องครับต้องลงทุนมากแล้วก็ใช้เวลายาวนานยุ่งยากที่ผู้คือเป็นอุปสรรคกับการความสนใจของประชาชนนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนหลังเนี่ย การไปขอทะเบียนบ้านเนี่ยมันมีการใช้ไปในทางอื่นเยอะแยะประชาชนก็ไม่ไว้วางใจว่าทำไมเอาไปทำอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอุปสรรค ที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งซึ่งเขาพยายามที่จะมีการแก้ไขกฎหมายเข้าชื่อนี้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองคือเรื่องทุน อันนี้เป็นทุน คือต้องยอมรับว่าต้นทุนในการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับว่า
ครับ
เพราะว่าการเข้าชื่อเนี่ยมันไม่เพียงแต่ว่า ไป เอาสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนมาเท่านั้นนะต้องมีการไปจัดเวทีสร้างความเข้าใจต้อง ต้องไป ตีเอกให้ความรู้ประชาชนนะครับหรือประชาชนต้อง
ให้ความรู้ว่าอย่างนั้น ครับ
มารู้เรียนรู้ต้องประชุมต้องสัมมนาต้องอะไรต้องโอ้โหใช้เวลายาวนานมาก
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้ก็ต้นทุนสูงมากทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องอาศัยต้นทุนที่องค์กรเอกชนเนี่ยไปช่วยเหลือนะครับถ้าประชาชนไม่มีเงินเนี่ยสมมติไม่มีเงินเลยนะครับ ก็ ไม่มีทางเข้าถึงสิทธินี้ได้เลย
ครับ
ไม่มีทางที่จะแบบมาเข้าชื่อกันได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ๆก็มาถึงก็ตกลงกันได้นะครับมันก็ต้องมีความเข้าใจตั้งความเข้าใจมาร่างร่วมกันมาจัดความเข้าใจอันที่สองอันที่สามก็คือว่าประเด็นเรื่อง การทำตัวร่างกฎหมายนะครับว่าให้มีเนื้อหาสาระตามตรงตามแบบพิธีของกฎหมายว่าจะร่างยังไงเนื้อหาเป็นยังไงหลักการเหตุผลเป็นยังไงเพราะเวลาประชาชนมาเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
แค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ประชาชนก็บอกว่าผมเนี่ยต้องการให้แก้อย่างเงี้ยครับอ๋อแล้วคนจะไปร่างกฎหมายมาให้เป็นกฎหมายได้ไหม ประชาชนไม่มีความผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ครับเพราะว่า
ครับ
เราถ้าเปรียบเทียบกับหน่วยงานรัฐเนี่ยหน่วยงานของรัฐแม้แต่หน่วยงานของรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องมีหน่วยเชี่ยวชาญของเขาคือสำนักงานกฤษฎีกา ที่เป็นคนร่างกฎหมายทุกหน่วยงานเลยนะครับ แม้แต่หน่วยงานของรัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้สามารถทำเองได้นะครับที่ผ่านมานี่นี่เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นในภาคประชาชนยิ่งยากใหญ่เลยในทั้งขั้นตอนทำร่างกฎหมายนี่ก็เป็นอุปสรรคอันที่สองอันที่สามนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาก็ใช้วิธีแบบก็คือเอาคนที่มีความรู้เอานักวิชาการนะครับที่มาช่วย เอานักกฎหมายนักองค์กรเอกชนที่มีความรู้เนี่ยมาช่วยกันทำ
ครับ
นะครับประชาชนก็มีหน้าที่บอกว่าต้องการอะไรอยากแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีไหน แล้วนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการก็จะมากลั่นมา มาทำให้เป็นกฎหมายว่างั้นเถอะนะครับก็นี่คืออันที่อันถัดมาก็คือว่า ขั้นตอนในกระบวนการรัฐสภา
ครับ
นะครับก็คือว่า ระยะเวลาการตรวจสอบรายชื่อ ยาวไม่ยาว
อืม
นะครับหรือในขั้นตอนที่บอกว่าถ้าร่างประชาชนเสร็จแล้วไปคาอยู่ในรัฐสภาเนี่ย แล้วรัฐสภาจะพิจารณาก่อนไหมโดยโดยที่ผ่านมาคือไม่พิจารณา
ครับ
ก็รอของรัฐบาลก่อน
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดรัฐบาลไม่เห็นด้วย หรือไม่เห็นความสำคัญเรื่องนั้นหรือไม่มีนโยบายเรื่องนั้น กฎหมายก็ไม่มีทางได้พิจารณาเลยนะครับ
ครับ
หรือถ้ารัฐบาลเห็นว่าร่างเนี้ย เดี๋ยวประชาชนจะขัดแย้งกันก็ไม่เสนอนะครับอะไรทำนองนี้ครับอันนี้ก็คืออยู่ที่รัฐบาล
อืม
ก็อันนี้เป็นขั้นตอนที่ที่อันนี้ก็คือรอร่างรัฐบาลอันนี้ก็เป็นถัดมาก็คือว่า ถ้าร่างการเงินอย่างที่เรียนตอนตอนที่แล้วคือว่า
ครับ
นายกต้องให้ความเห็นชอบ
ลงนามรับรอง
ทีนี้ถ้านายกไม่รับรอง หรือ ไม่มีเวลาไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับก็ก็ไม่
อืม ครับ ก็ทำอะไรต่อไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วอยากเรียนคุณยศพรอย่างนี้ครับว่า รัฐสภาไทยเนี่ยประหลาดอยู่วันหนึ่งนะครับเวลาเสนอกฎหมายก็คือว่า
<laughs> ตรงไหนครับ
ฝ่ายรัฐรัฐสภาเนี่ยไปฟังรัฐบาล
อืม
หมายความว่าการบรรจุวาระเนี่ยครับปกติการบรรจุวาระเป็นอำนาจของ ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะครับถ้าในขั้นนี้หรือประธานวุฒิสมาชิก ทีนี้ ในข้อเท็จจริงที่เป็นจริงก็คือว่า ประธานสภาแม้ว่าจะบรรจุวาระแล้วก็ตาม สมมติว่าประธานสภาเห็นว่า ร่างประชาชนอยู่อันดับหนึ่ง เร่งด่วนหนึ่งสองสามสี่อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลอยากได้ก่อนรัฐบาลก็วิปรัฐบาลเขาเรียกวิปผู้ประสานเรียกว่า
ครับ
คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็มีมติ แล้วก็เห็นว่ากฎหมายเนี่ยต้องการก่อนเขาก็ขอมติในที่ประชุม
อืม
ก็เลื่อนของขึ้นมาก่อนพอเลื่อนมาเนี่ยก็เลื่อนอะไรขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับเพราะนั้น
ครับ
อำนาจของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจึงไม่ได้เป็นอิสระกับรัฐบาล
ครับ
นะครับก็คือรัฐบาลมีสามารถ สามารถกำหนดได้ว่าควรจะเอาอะไรอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันสำคัญซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคกับการเสนอร่างของประชาชนนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ คืออย่างเคสหนึ่งที่อย่างคุณสารีโดนมาโดยตรงนะครับ เรื่องของการผลักดัน การออกออกกฎหมายการตั้งเขาเรียกว่าองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเอ็ด ถ้าที่เราจริงๆจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาพอสมควรเนี่ย ยังโดนโดยตรงเลยกรณีนี้เนี่ยครับคุณสารี คือมันเจออุปสรรคหรือมองว่ามันติดปัญหาตรงไหนยังไงไหมครับ
ประเด็นที่คุณไพโรจน์พูดเรื่องความยาก ในการใช้ สำเนา ทะเบียนบ้านนี่เป็นเรื่องจริง
ครับ ครับ
คือคือมันไม่มีใครพกสำเนาทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ
ไม่มีใครพกทะเบียนบ้านทุกคนอาจจะพกบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันต้องทำงานสองครั้ง
อืม
หรือไม่งั้นก็ต้องไปทำงานในชุมชน ถูกไหมฮะก็คือว่าต้องไปที่บ้านเขาอะ
ครับ
เราถึงจะได้สำเนาทะเบียนบ้านยกเว้นว่าคนที่ active จริงๆถ่ายและส่งเอกสารมาให้ปริ้นเองจัดการเองอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งมันก็จำกัด
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากคนที่มีความ
แล้วก็ อ่า
active อย่างนี้
เออแล้วแล้วกฎหมายองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันมีตั้งแต่รัฐธรรมนูญสี่สิบ เราหา ห้าหมื่น ชื่อสมัยนั้น
อืม
นะคะแล้วก็พอเอ่อห้าสิบเนี่ยก็หมื่นชื่อ
ครับ
ซึ่งหมื่นชื่อเนี่ยก็เราก็ใช้เวลาเป็นปีนะฮะ หา มีนา ห้าหนึ่งนะฮะไปยื่นกับสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังจำได้ว่าสิบแปดกุมภาพันธ์ ห้าสอง แล้วก็กว่ากฎหมายเราจะผ่านสภาเนี่ย ห้าตุลาห้าสาม
ครับ
นะคะขณะนี้กฎหมายอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอยู่ในรัฐสภาเนี่ย มากกว่าสี่ปี
อืม
กฎหมายนี้ล้มลุกคลุกคลานมากก็คือเรียกว่าจริงๆพอรัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภาตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนของวุฒิสมาชิกแล้ว
ครับ
พอยุบสภาปุ๊บเนี่ย ก็ต้องไปร้องขอ ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องขอให้สภาเนี่ยเดินหน้ากฎหมายต้องมีมติให้รัฐสภาเดินหน้ากฎหมายซึ่งรัฐบาลนี้ก็เดินหน้ากฎหมายแต่พอเดินหน้ากฎหมายก็ไปอยู่ที่ขั้นตอนวุฒิสภาเหมือนเดิม
อืม ครับ
วุฒิสภามีการแก้ไขพอแก้ไขเนี่ยขณะนี้ก็อยู่ในกรรมาธิการร่วมแต่ดิฉันคิดว่าจริงๆประเด็นใหญ่ ของการทำกฎหมายก็คือว่าเราไม่มีระยะเวลาในการทำกฎหมายเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นซึ่งอันนี้สิ้นเปลืองก็ประมาณ นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีอนาคต <coughs> ไม่ค่อยมีอนาคตอย่างเช่น แม้กระทั่ง ขณะนี้อยู่ในกรรมาธิการร่วม นะคะอยู่ในกรรมาธิการร่วมของ สองสภา ซึ่งพิจารณาเสร็จตั้งแต่ห้าตุลา
ครับ
ห้าตุลาห้าหก
อ่าอ่า
ห้าห้าห้าใช่ไหมครับ
ห้าหกห้าหกห้าตุลาเอ้ยห้ามกราโทษที
อ่าห้า ห้า
ห้าห้ามก
เก้า
มกรา
ราเก้า
มกราเก้า
เก้ามกรา
มกราห้าหก
มกรา
ครับ
ครับ
เก้ามกราห้าหก
ครับ
เก้ามกราห้าหกนะฮะซึ่งขณะนี้ก็สี่ห้าเดือน
ครับ
ซึ่งจริงๆพิจารณาเสร็จหมายความว่าจริงๆก็เหลือแค่ขั้นตอนการทำรายงาน ส่งให้กับทั้งสองสภา
อืม
เพื่อเอาไปพิจารณาว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ครับ
แต่ ตอนนี้รอจนกระทั่งปิดสภา คือสิบแปดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยปิดสภาซึ่ง
ครับ
นั่นก็คือว่ามันก็ต้องรอไปอีกเดือน สิงหา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีระยะเวลาเลยแล้วก็สี่ปีซึ่งฉันคิดว่ามันสิ้นเปลืองแล้วก็เสียเวลา
อืม
นะคะแทนที่เราจะมีกฎหมายที่ดีออกมาบังคับใช้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่ามันไม่มีขั้นตอนที่จะเร่งรัดเลยยกเว้นขั้นตอนจากสสไปสว
ครับ
ที่จะต้องพิจารณาถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็คือคุณต้องทำภายในสามสิบวันแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่มีอนาคตคือขึ้นอยู่กับว่า เขาจะ พิจารณายังไงเขาจะยื่นยังไงเขาจะส่งยังไงเราก็ไม่มีใครเร่งรัดแล้วจริงๆก็ต้องเรียนว่าที่สามารถนัดประชุมได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ยไปขู่นะฮะไปขู่ว่าเราจะไปยื่น
อืม ครับ
กรรมาธิการกิจการของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ว่าคุณเนี่ยไม่นัดประชุมเลยคุณไม่ทำหน้าที่หรือเปล่า นะคะหลายเดือนที่คุณนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคุณทำอะไรกันทั้งทั้งที่ควรจะส่งรายงานไปให้กับสองสภาพิจารณานะคะเพราะฉะนั้นเรียนก็ขณะนี้ประชาชนเราก็ได้ค่อนข้างได้คำตอบนะคะว่าหมื่นชื่อเนี่ยความหมายมันน้อยมาก
อืม ครับครับ
ก็คือไปอยู่หน้าประตูรัฐสภา นะฮะเขาจะพิจารณาหรือไม่พิจารณาก็ก็ได้แล้วเราก็มีตั้งหลายฉบับนะฮะอย่างเช่นพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถที่เรา
ครับ
เนื่องจากว่าเรามีระบบสุขภาพเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนให้พรบฉบับนี้เป็น สินไหมทดแทน ซึ่งปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่ลงนามกฎหมายก็ตกไปเลย
ครับ
มาตราหนึ่งเก้าศูนย์มาตราหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยเขาก็อ้างว่ากฎหมายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนเพราะประชาชนเข้าชื่อไม่ได้ขณะนี้อยู่ที่ศาลปกครอง
อืม ครับ
กฎหมายฉบับที่สามพรบคุ้มครองผู้เสียหายหมื่นชื่อซึ่ง เขาอาจจะอ้างว่าเป็นความขัดแย้งเพราะนั้นรัฐบาลไม่เสนอเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์ไพโรจน์พูดเนี่ยนะฮะก็คือว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่เสนอกฎหมายฉบับนี้เพราะไม่เสนอก็ตอนนี้ก็รอกฎหมายรัฐบาล
ครับ อืม ครับ
นะฮะมันก็ไม่มีอนาคตเลยอยู่วาระที่หนึ่งมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะฮะเร่งอยู่วาระเร่งด่วนมาสองปีแต่ก็ไม่รู้ว่าเมืองนี้เนี่ยมันเร่งด่วนแล้วมันใช้เวลาสองปีได้ยังไง
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับซึ่งอย่างเงี้ยเรื่องของการตีความก็สำคัญเหมือนกันอย่างพอไปตีความว่าไม่เข้าหมวดสามหรือหมวดห้า
เออ
ซึ่งมีสองหมวดที่จะสามารถเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้ก็ก็อาจจะตกไปอีก
ตก
อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นอย่าง
ค่ะ หรือหรือพอชั้นกรรมาธิการร่วมเนี่ย พวกเราก็ไปยื่นนะคะแล้วก็ขอให้รายการนี้บันทึกไว้ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือว่า เออเราไปยื่นว่าเอ๊ะเราควรจะมีสิทธิ์หนึ่งในสามถูกไหมนะฮะอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทราบดีเนี่ยเราควรจะมีสิทธิ์หนึ่งในสามเนื่องจากการเข้าชื่อของประชาชนเนี่ยบอกว่าในขั้นตอนการพิจารณาเนี่ยเราควรจะมีสิทธิ์หนึ่งในสาม
ครับ
แต่ขั้นกรรมาธิการร่วมขณะนี้เราไม่ได้หนึ่งในสามเลยโดยที่เขาอ้างว่าอันเนี้ยไม่ใช่ขั้นตอนการพิจารณากฎหมายซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นขั้นตอนอะไรนะ
ครับ
ขั้นตอนของสองสภาเท่านั้นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งแล้วเขาก็ยืนยันนะฮะว่าอันเนี้ยไม่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญที่จะให้ต้องมีสัดส่วนประชาชนหนึ่งในสามนะคะเพราะฉะนั้นเกิดตอนหลังมีคนไปร้องเนี่ยอย่ามาหาว่าเราขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเรายืนยันแล้วว่าเราขอให้มีแต่รัฐสภามีมติแบบนั้นเอง
อืม ครับครับคืออย่างเรื่องขององค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยที่ว่ากันว่าสี่ปีละใช่ไหมครับที่ยังติดอยู่เนี่ยขั้นตอนในช่วงของการ รวบรวมรายชื่อหรือว่าการเข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมายย้อนไปนิดหนึ่งครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่กว่าจะรวบรวมกันมาได้เนี่ยยุ่งยากไหมครับในช่วงนั้น
เอาหนึ่งคุณต้องทำความเข้าใจ นะฮะว่ากฎหมายฉบับนี้มันจะมีประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชน
ครับ
มีประโยชน์อะไรกับผู้บริโภค แล้วก็เราก็ต้องทำข้อมูลชุดข้อมูลว่า ถ้ามีแล้วเนี่ยสถานการณ์ปัญหาผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงไอ้ที่เราถูกหลอกถูกโกงทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
มันจะดีขึ้นยังไงไอ้ที่เราไม่เคยไปมีส่วนร่วมเลยกำหนด ค่าธรรมเนียมธนาคารไอ้ที่ถูกโกงกันเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นคนออกกำลังกายเนี่ยยังโกงเนี่ยนะฮะประเทศนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงอะไรเงี้ยฮะซึ่งซึ่งก็ต้องมีข้อมูลที่อธิบายซึ่งมันมันไม่ง่ายนะคะที่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านอย่างที่ว่าประเด็นหลักใหญ่ที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ
นะคะที่ไม่มีใครพกสำเนาทะเบียนบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยาก นะคะแล้วคิดว่ายากกว่าไปทำพาสปอร์ต
อืม
ของของเราตอนนี้นะฮะพาสปอร์ตเราง่ายมากนะฮะการทำพาสปอร์ตในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับใช่ใช่ในสมัยนี้ครับ ซึ่งได้ได้รายชื่อเท่าไหร่ครับที่เสนอไป
จริงๆเราใช้เวลาประมาณ ใช้เวลานานพอสมควรเราได้รายชื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายชื่อนะคะแล้วก็ไปยื่นก็เรียกว่าอย่างที่เรียนว่าใช้เวลาเราหาวันที่
ครับ
สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังจำได้แล้วไปยื่น สิบแปด
อืม
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สภาพิจารณา ห้า ตุลา ห้าสาม นะคะ
ครับ
แล้วก็ไปถึง ห้าสี่ ยุบยุบสภามาเลือกตั้งใหม่ ไปเจอโจทย์ หนึ่งห้าสาม แล้วก็มาพิจารณาใหม่ ห้าไอ้เก้ามกราห้าหก หลุดจากกรรมาธิการไอ้พิจารณาเสร็จในกรรมาธิการร่วมแต่ว่าก็ยังไม่สามารถส่งให้สองสภาพิจารณา
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังก็ยังติดอยู่ตรงนี้
ติดอยู่ค่ะติดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็
ครับ
คิดว่าทางที่ดีที่สุดนะฮะ ก็ทำยังไงที่ทำให้กฎหมายแต่ละฉบับที่เข้าชื่อจริงๆเนี่ยประชาชนมีความเข้าใจจริงๆว่ามันจะมีประโยชน์อะไรซึ่งซึ่งก็ไม่ง่ายนะคะแล้วก็ขณะนี้เราหันมาเอาดีทางทำหนังสั้นไปแล้ว
อืม
<laughs> ที่จะทำให้คนเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องกฎหมายฉบับนี้มันมีประโยชน์ยังไงซึ่งซึ่งเชื่อว่ามันทำให้คนเข้าใจมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่
ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับหรือหรือเป็นเพราะว่าในหลักการในร่างนี้เนี่ยมันมีความจะต้องเป็นอิสระจากหน่วยงานรัฐนะครับแล้วก็มีอิสระจากทุนด้วย
ค่ะ
ตรงนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้สสเขาอาจจะยัง ไม่ยอมสักทียังไม่พิจารณาสักที
ก็ประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า เขียน งบประมาณแบบนั้นไม่ได้
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆเราก็มีกฎหมายหลายฉบับซึ่งอันนี้คุณไพโรจน์อาจจะให้ข้อมูลได้ดีนะครับว่าเรามีกฎหมายหลายฉบับที่ก็มีงบประมาณในลักษณะนี้
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ทำแบบนี้ฮ่องกงเอ่ยนะฮะสิงคโปร์สหรัฐอเมริกาหลายประเทศที่มีการเขียนงบประมาณรับประกัน
ครับ
ขั้นต่ำในการทำงานขององค์กรเพื่อไม่ให้มีการแทรกแซง จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะจากระบบราชการ
ครับ
นะฮะเพราะว่ากฎหมายมันถูกเขียนว่าให้มีองค์การเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นมันก็ถูกออกแบบว่าอิสระเนี่ยควรจะต้องทำยังไงก็คืออิสระในเรื่องงบประมาณ
อืม
ก็คือรับประกันว่าอย่างน้อยองค์กรนี้ต้องได้เงินไม่น้อยกว่าสามบาทต่อหัวประชากร
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่ง นั่นแหละครับคือเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องถามอาจารย์ไพโรจน์ต่อไปว่า
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ครับอาจารย์ที่คปก.มองเนี่ยมองยังไงครับ
ที่ ที่จริงเรื่องการ กระบวนการทางนิติบัญญัติคือการออกกฎหมายประเทศไทยเนี่ยล่าช้า
ครับ
ล่าช้ามากนะครับแม้แต่กฎหมายปกติของรัฐบาลก็ล่าช้า
อืม
คือมีคนคำนวณว่ากฎหมายหนึ่งฉบับไม่น้อยกว่าสองปี
ครับ
ก็คือว่าเราทั้งใช้ต้นทุนในการออกกฎหมายเนี่ยมหาศาลใช้องค์ความรู้ใช้คนใช้ทรัพยากรมาก เป็นกระบวนการที่ ที่ต้องปฏิรูปมันทั้งกระบวนการนะครับอันนี้พูดเฉพาะหมายถึงว่า
ครับ
เช่น ในกระบวนการบรรจุการพิจารณาเนี่ยเราเถียงกันด้วยถ้อยคำนี่นะครับใช้เวลายาวนานมากอันนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่นี่จะพูดเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องร่างของประชาชนเนี่ยครับว่า คือเนื่องจากว่าเราไม่มีกำหนดระยะเวลาไว้เลย
อืม
ในทุกขั้นตอนนะครับ
ครับ
ยกเว้นขั้นตอนการตรวจสอบรายชื่อ ที่กำหนดระยะเวลาเช่นพอส่งชื่อไปที่สำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรกำหนดว่าสามสิบวัน ต้องตรวจสอบหกสิบวันต้องตรวจสอบให้เสร็จ ซึ่งซึ่งในกฎหมายใหม่เนี่ยกำหนดใหม่ว่าสี่ห้าวันต้องให้เสร็จนะครับ
ครับใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้มีการกำหนดขั้นตอนให้ชัดขึ้นแต่ว่าพอขั้นตอนนายกรัฐมนตรีให้ รับรองหรือไม่รับรองก็ไม่กำหนดระยะเวลา
อืม
ซึ่งก็ต้องกำหนดระยะเวลานะครับว่า ถ้าไปถึงนายกนายกจะให้การรับรองเมื่อไหร่เนี่ยก็ควรกำหนดว่าเช่นภายในระยะเท่านี้ควรจะกำหนดระยะ
อืม
ครับ
เวลาเนี่ยก็ไม่มี
เก้าสิบวันอะไรเงี้ยนะเออ
ซึ่งซึ่งอย่างกฎหมายองค์การอิสระเนี่ยต้องให้นายกลงนามรับรองเพราะมีเรื่องของงบประมาณเรื่องเงินด้วยใช่
ก็ไม่ ถูกต้องครับนายก ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ไหมครับ
เพราะ
ค่ะ
ในขั้นตอนนี้ก็ไม่มี หรือในชั้นกรรมาธิการเนี่ยไม่มีระยะเวลานะครับ
ครับ
ว่ากำหนดเมื่อไหร่ พอเข้าในขั้นพิจารณายาวแค่ไหน เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ยกเว้นในวุฒิสภาที่บอกว่าต้องกำหนดระยะเวลาแน่นอนแต่ในสภาผู้แทนเนี่ยไม่ยอมกำหนดระยะเวลาเพราะฉะนั้นต้องมีการกำหนดเรื่องนี้ใหม่นะครับว่าว่าจริงๆมันควรกำหนดระยะเวลาไหม ทีนี้ถามว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับปรุงรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับเช่นอย่างที่ตัวอย่างว่าในกรรมาธิการร่วมเนี่ยในรัฐธรรมนูญกำหนดชัดเจนนะครับว่าไม่มีตัวแทนของ มันมีตัวแทนของสสหรือวุฒิสภาเท่านั้นอันนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น มันมีข้อจำกัด
อืม
ในเรื่องการปรับปรุงเรื่องพวกนี้หรือหมายถึงว่าต้อง
หรือการตีความแทนที่จะตีความตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเรื่องการมีส่วนร่วมใช่ไหมก็ไม่ตีความเป็นประโยชน์
ครับ ครับ อันนี้ก็อย่างอย่างผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องความรับผิดชอบบางทีเป็นเรื่องความรับผิดชอบนะครับ
ครับ
อย่างกฎหมายองค์การอิสระเนี่ยกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต้องทำหนึ่งปีหลังจากที่รัฐบาลแรกที่เข้ามาคือสมัยคุณสมัคร
ครับ
อืม
เข้ามาแถลงนโยบายเนี่ย หนึ่งปีหลังจากนั้นต้องนับ
อืม
ว่าต้องออกให้เสร็จ
ครับ
แล้วกฎหมายหลายฉบับก็อยู่ในเงื่อนไขเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่ารัฐสภาหรือรัฐบาลยึดตามตามมาเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบกับรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่อันนี้เป็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองนะครับไม่มันมันเป็นเรื่องที่ลงโทษกันไม่ได้แต่ว่าหมายความว่า รัฐบาลก็ตามสสก็ตามหรือพรรคการเมืองก็ตามนี่ต้องรับผิดชอบต่อกฎกติกาใหญ่ของประเทศนะครับ
ครับ
เพราะการกำหนดระยะเวลาเนี่ยเป็นเป็นระยะเป็นเครื่องมือหนึ่งในต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิด รัฐบาลหรือรัฐสภาปฏิเสธร่างของประชาชนก็ให้ประชาชนลงมติประชามตินะ ว่าจะเอาร่างใคร
ครับ
นี่นี่ต่างประเทศใช้พิธีนั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ของเราเนี่ยถ้าใช้หลักการนี้เขาเข้ามาได้หรือไม่นี่ก็ต้องเป็นเรื่องอนาคตนะครับที่ต้องมีการปรับปรุงแต่ว่าโดยหลักการก็คือว่า แท้จริงเนี่ยเป็นความรับผิดชอบว่า ประชาชนประสงค์จะจะได้กฎหมายและที่จริงมันเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ที่ที่สสหรือรัฐสภาเนี่ย ไม่ต้องไปหาอะไรอะหาจากตรงนี้แหละเขาอยากได้กฎหมายฉบับนี้เพราะว่าตัวแทนเนี่ยก็ทำหน้าที่
ครับ ครับ
สนองเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ยโดยหลักการประชาธิปไตยเนี่ยครับก็นำร่างเข้าไปเนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอะไรซับซ้อนนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่เป็นความยุ่งยากสำหรับ ในรัฐสภาไทยนะครับว่าความการสนองตอบต่อเจตนารมณ์ประชาชนเนี่ยทำได้ค่อนข้างจำกัด
ครับ
จริงๆนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆถ้าจะมองว่าประชาชนอย่างที่ทั้งสองท่านแล้วก็รวมไปถึงอาจารย์วนิดาเคยพูดไว้เนี่ยประชาชนก็มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นก่อนที่เขาจะลงลายมือชื่อเพื่อที่จะสนับสนุนใช่ไหมครับอาจารย์ซึ่งก็มีขั้นตอนพอสมควรเพราะฉะนั้นก็น่าจะการันตีได้ในระดับหนึ่งว่าประชาชนเขาก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับร่างพรบนั้นๆนะครับ คุณสารีฝากส่งท้ายครับในในช่วงนี้อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันการเข้าชื่อเสนอกฎหมายที่ว่านี้ครับ
คือคือเรียนคิดว่าอยากให้มีขั้นตอนที่ชัดเจน
ครับ
ให้ประชาชนที่ มีส่วนร่วมเสนอกฎหมายหรือถือว่าเป็นการเมืองทางตรงของประชาชนเนี่ย
อืม
รู้อนาคต
ครับ
นะฮะไม่ใช่แบบ ขนาดนี้มันแล้วแต่ เขาจะเมตตาซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
คือเรื่องระยะเวลา
ค่ะเรื่องระยะเวลา
จะต้องกำหนดไว้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เรื่องเอกสารเนี่ยต้องไม่ยุ่งยากเราต้องทำให้ง่ายเหมือนเวลาเราซื้อของทางอินเทอร์เน็ตนะฮะยันก็คิดว่าขณะนี้เราก็ใช้บัตรประชาชน
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ต้องถ่ายสำเนาด้วยเราก็ใช้เพียงแต่ตัวเลขแต่ขณะนี้เย็นก็แพ้นะฮะเขาก็ยังมีสำเนาอยู่
ครับ
ซึ่งเย็นคิดว่านี่ก็เป็นความล้าหลัง นะฮะนี่ก็เป็นความล้าหลังของกฎหมายเข้าชื่อแล้วก็มีความผิดด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่านี่มันเป็นเรื่องที่ ล้าหลังกว่าสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบัน
อืมอืม
น่าผิดหวัง
ครับ หนึ่งเลยเอาแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักก็พอถ้าถ้าจะเสนอใช่ไหมครับ
พอแล้ว ถูกต้องค่ะถูกต้องเพราะคุณก็ตรวจสอบได้ว่าตัวตนของคนนี้เป็นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ย
แล้วก็ ครับแล้วก็กำหนดระยะเวลาไปเลยว่านายกลงนามกี่วันนะครับภายในกี่วันแล้วก็
อ่า นายนายกจะเอาหกเดือนก็ได้นะสามเดือนก็ได้แต่ให้รู้อนาคตอ่า
ครับ แต่ให้ให้รู้กัน
ครับ
แล้วก็พอวาระนี้วาระนั้นเท่าไหร่กี่เดือนกี่เดือนอย่างนั้น
ค่ะคือเดียนคิดว่ามันควรจะมีระบบไม่ต้องให้ประชาชนต้องเหนื่อยมากที่จะต้องไปทำงานล็อบบี้ไปยื่นจดหมายไป กดดันรัฐสภานี่เป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็น
อืมอืม คือพอไปชุมนุมกันทีก็อาจจะมีการหยิบมามองกันสักทีหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าแล้วจริงๆเราไม่ควรต้องชุมนุมเพื่อเสนอกฎหมายค่ะนี่เป็นนโยบายที่ประเทศนี้ควรจะทำ
ใช่ใช่ ครับ ครับก็นะครับนี่คือในเรื่องของการผลักดันเรื่องของการเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชนนะครับก็มีเคสขององค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคที่ น่านับเวลาแล้วก็สี่ปีนะครับที่ยังยังติดยังไม่สามารถคลอดออกมาเป็นกฎหมายได้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านในวันนี้ก่อนแล้วก็ทั้งสองท่านยังมาร่วมรายการกับเราในสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นแนวทางแหละครับที่จะมา เสนอนะครับว่าเราควรจะมีการปรับปรุงลงในรายละเอียดเลยครับให้เห็นว่าเราควรจะมีการปรับปรุงเรื่องของร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อการเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชนเนี่ยที่ส่วนไหนอย่างไรบ้างทั้งในมุมของคปก.เองแล้วก็ในมุมของคนที่ได้มีโอกาสเข้าชื่อเสนอกฎหมายอย่างองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วก็คุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.โดยสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
การพัฒนากฎหมายของประเทศไทยต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง นำความเป็นธรรมและความเสมอภาคมาสู่สังคม คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จึงได้ก่อตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แนวนโยบายแห่งรัฐ ว่าด้วยกฎหมายและการยุติธรรม มาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บ สาม โดยจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กร เพื่อการปฏิรูปกฎหมาย ที่ดำเนินการเป็นอิสระ ทำหน้าที่ในการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายของประเทศ